สวัสดีครับ มาพบกับการรีวิวรถของ The Exclusive Motors อีกครั้งนะครับ วันนี้นะครับก็มีรถกระบะสวยๆ 4 ประตู เหมาะกับการใช้งานยุคนี้เลย ยิ่งยุคน้ำมันแพงเนี่ยดีเซลเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะ แล้วก็วันนี้ได้รถเรียกว่าสายกิ้งมาคันหนึ่งเลยนะครับ แบรนด์ยอดนิยมเหมือนกันนะครับ Nissan NP 300 นะ ตัวนี้เป็น Double Cab ด้วยใช้งานทั้งครอบครัวได้นะครับ แล้วก็เป็นตัวยกสูงที่เรียกว่า Calibre ด้วยนะครับ ตอนนี้เป็นตัว 2.5 รุ่นย่อยคือ 2.5 EL ก็คือเป็นตัวรุ่นกลางอะว่างั้นเถอะ แล้วก็ออปชันเนี่ยค่อนข้างจัดมาเต็มที่สำคัญคือรถคันนี้รถมือเดียว รถมือเดียวจริงๆนะครับ แล้วก็วิ่งน้อยมากนะ สภาพสวยกริบผมอยากรีบเอามา present เลยนะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า NP 300 2.5 EL คันนี้มีอะไรดีนะ ก็ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวจะบอกก่อนว่ารอบที่แล้วเนี่ยผมมีรีวิวคันสีขาวออโต้ไปคันหนึ่งนะ ก็คันนั้นเนี่ยเรียกว่าขายไปเรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่ามีคุณลูกค้าเนี่ยเขาคอมเมนต์มานะ บอกว่าเฮ้ยแรงม้าผิดหรือเปล่า ก็กราบขอโทษวันนี้เลยนะครับ ก็ใช่ขอบคุณคุณลูกค้ามาก แรงม้าวันนั้น present ไป 190 มันเป็นตัว High Power จริงๆ ตัวนี้มันเป็น Mid Power นะ ตัว EL ยังเป็น Mid Power 163 ม้านะ ก็ขอบคุณคุณลูกค้านะครับ ติชมได้นะครับ ก็จะเป็นสิ่งที่เราได้เอามาพัฒนาและปรับปรุงตัวเราเองด้วยนะครับ ก่อนอื่นเลยเราเข้ามาที่ตัว Nissan NP 300 คันนี้ ตัวนี้เป็นตัว EL เหมือนกันนะ เหมือนกับตัวสีขาวที่ present ไปนะ แต่เป็นเกียร์ manual นะ หน้าตาก็จะเหมือนกันเลยนะครับ ไฟหน้าเนี่ยตัว EL นี่จะเป็น projector headlight ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะ ขับมาแต่ไกลนี่ก็จะมี daytime วิ่งนะครับ แล้วก็กลางคืนก็ส่องสว่างด้วย ด้านล่างก็จะมีไฟตัดหมอกให้ ล้อมกรอบด้วยโครเมียมนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ กระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่นะ ตามสไตล์นิสสันเลยนะครับ โลโก้นิสสันใหญ่บิ๊กบึ้มอย่างนี้นะครับ จัดเต็มมาเลยนะ ตัวนี้ออปชั่นค่อนข้างเต็มอยู่แล้วนะ EL เนี่ย ด้านข้างนะ ด้านข้างเราจะเห็นนี่ EL จะได้ลายล้อแม็กแบบนี้เลยนะครับ เป็นล้อแม็ก 18 นิ้วนะครับ รถกระบะไซส์นี้ปกติจะให้กันอยู่แบบเลโวเจ้าตลาดก็ยัง 17 นิ้วนะ ตัวนี้ให้ 18 นิ้วมาเลย แล้วพร้อมเป็นลาย two-tone ด้วยนะครับ สวยงามแบบนี้เลยนะครับ ด้านข้างก็มีบันไดข้างนะครับ มากับตัวรถเรียบร้อยตามสไตล์รถยกสูงนะ แล้วก็ด้านหลังเราก็จะเห็นโลโก้ตัวนี้ Calibre นะไอตัวนี้บอกให้รู้ว่าเป็นรถยกสูงนะ ของตระกูลนิสสันนะครับนี่แล้วถ้าเราเห็นนะด้านหลังเนี่ยตัวที่จะบ่งบอกเป็นรุ่นกลางก็คือตัวนี้ครับ EL นะครับ ตัวเริ่มต้นคือตัว E แล้วก็มี EL นะครับ แล้วก็เป็นตัว V นะนั้นตัวนี้ตัวกลางเลยนะครับ แล้วก็ตัวกลางนี่เราได้อะไรได้นี่เลยครับ กล้องถอยมีมาให้เรียบร้อยนะ พร้อมกับนี่ตัวนี้ส่วนที่เป็นเอกลักษณ์ของ NP 300 คือตัวนี้เลยครับ ก็คือฝาท้ายเขาจะมีเป็นแบบสปอยเลอร์มา สวยๆ ในตัวอย่างนี้เลยนะ แล้วก็มี liner เนี่ยครอบข้างบนชั้นอีกทีหนึ่งคือดูสวยงามมากนะ ส่วนไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นไฟท้ายแบบหลอดนะ ปกตินะครับ แต่ว่าก็ดูเป็นใหญ่โตสวยงามนะครับ ตามสไตล์นิสสัน นิสสันนี่เขาเน้นแบบ tough ๆอยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยจัดแบบ tough ๆมาเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูข้างในกันนะครับ ข้างในเนี่ยตัวนี้เนื่องจากเป็นตัว EL เนี่ยตัวนี้เราจะได้กุญแจแบบ keyless เลยนะ เป็นแบบ smart key นะก็ smart entry นะครับ เปิดล็อกปิดล็อกได้ที่ตรงนี้นะ นี่ครับง่ายดายนะครับแค่พกกุญแจไว้กับตัวนะไม่ต้องกดที่รีโมทแล้วแล้วก็ด้านในตัวนี้เนี่ยจะเป็นเน้นโทนสปอร์ตนะจะเป็นโทนสีดำนะตัดกับสีเงินนะตามสไตล์ของนิสสันเขานะครับวัสดุที่ใช้ในการหุ้มเบาะเนี่ยจะเป็นแบบผ้าแต่ว่าเป็นผ้าแบบคุณภาพดีนะกึ่งๆดูสภาพเหมือนหนังกลับนะแต่ว่าดูแลรักษาง่ายเพราะเป็นสีดำด้วยนะครับตัวนี้เนื่องจากเป็นตัว EL มีปุ่มสตาร์ทให้เรียบร้อยนะครับนี่ มีจออยู่ประมาณสัก3นิ้วครึ่ง4นิ้วนะสวยงามเป็นกราฟิกสวยๆอย่างนี้ให้เลยนะเลขไมล์น้อยมากนะครับ 75,000 2017 ก็ตีไปรถประมาณสัก5ปีนะ5ปีวิ่ง 75,000 น้อยนะครับคือเฉลี่ยแล้วจริงๆปีละหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองสภาพมันเลยสวยกิ๊บแบบนี้อย่างที่ผมเรียนนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าข้างในเนี่ยออปชันสำหรับตัว EL เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับด้านในก็มาพร้อมแอร์แบ็กคู่หน้าให้เลยเรียบร้อยนะครับตัวนี้จะมีถาดวางของเล็กน้อยนะแล้วก็มีนี่ข้างบนในเอกลักษณ์ก็คือมี power outlet ให้1ตำแหน่งตรงนี้เลยนะครับด้านล่างนี่ก็จะเป็นจอนะครับเป็นจอที่ตกแต่งด้วยเป็น piano black นะครับตัดกับพลาสติกพ่นสีเงินนะจอเนี่ยประมาณสัก7นิ้วครึ่งผมว่าประมาณนี้นะ7นิ้ว7นิ้วครึ่งนะครับของ Kenwood มาเลยนะครับแอปต่างๆให้ใช้ค่อนข้างครบนะครับสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับบลูทูธได้นะครับมี HDMI ได้ด้วยนะจัดมาค่อนข้างครบนะสำหรับอุปกรณ์ที่จำเป็นที่ต้องใช้นะครับด้านล่างเนี่ยจะเป็นแอร์นะครับแบบอันนี้จะเป็นแบบ manual นะดูเหมือนแอร์ auto แต่จริงๆเป็นแบบ manual นะปรับอุณหภูมิด้านนี้ปรับแรงลมแอร์ด้านนี้นะครับสะดวกสบายใช้งานได้ง่ายนะครับผมว่าดีไซน์เขาทำได้ดีนะวัสดุก็ดูได้ดีนะเพราะตัวจับนี่ยังเป็นโครเมียมอยู่เลยนะครับด้านล่างมี power outlet ให้อีกหนึ่งตำแหน่งตรงนี้นะครับพร้อมกับนี่ตัวนี้เป็นช่องวางของกระจุกกระจิกได้นะแต่ด้านล่างนี่ก็จะมีช่องเสียบ USB ให้อีก1ตำแหน่งเหมือนกันนะครับอันนี้ก็ถือว่าสะดวกสบายนะส่วนเกียร์ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ manual นะครับแบบ6 speed นะครับเรียกว่าใช้งานง่ายนะคือเนื่องจาก shift เนี่ยมันมีถึง6เกียร์เนี่ยเวลาใช้ในเมืองก็ประหยัดน้ำมันนะเพราะว่ามันมีอัตราทดให้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนเวลาที่ออกเดินทางไกลเนี่ยขับได้ไหลลื่นนะลากยาวๆได้สบายๆนะถึงเกียร์6เลยนะครับส่วนตัวเกียร์ถอยหลังตัวนี้ก็จะเป็นมีจอนะครับที่ขึ้นมาให้นะครับสำหรับเกียร์ถอยหลังสำหรับรุ่น 2.5 EL นี้นะครับก็สะดวกนะแล้วมีเส้นบอกกะระยะให้ด้วยอันนี้ถือว่าดีนะครับก็ค่อนข้างครบถ้วนนะคือสำหรับรถกระบะเนี่ยกล้องถอยหลังเนี่ยถือว่าจำเป็นเลยนะครับลงมาเนี่ยก็จะเป็นที่วางแก้วน้ำ2ตำแหน่งให้นะครับพร้อมกับเบรกมือแบบ manual นะอันนี้ผมว่าดีนะผมชอบเบรกมือแบบ manual มากๆนะครับแล้วก็ช่องเก็บของนะครับด้านในเนี่ยมี power outlet ให้อีก1ตำแหน่งเพิ่มเติมด้วยอันนี้คือเรียกว่า power outlet ของคันนี้มีถึง3ตำแหน่งเลยนะในตำแหน่งของคนขับด้านหน้าเนี่ยถือว่าเหลือเฟือเลยนะครับด้านพวงมาลัยตัวนี้เป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านแบบดูแบบสปอร์ตนะครับแต่ยังหุ้มด้วยยูริเทนนะไม่ได้มีหุ้มหนังไว้นะครับเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับด้านซ้ายนี่ก็จะเป็นปุ่มที่ใช้ในการควบคุม Information Display ต่างๆนะครับอันนี้ก็เรียกว่าใช้ดูพวกระยะทางแล้วก็ระยะน้ำมันที่เหลืออะไรได้นะความเร็วเฉลี่ยได้ด้วยนะครับอันนี้ถือว่าดีนะครับรวมถึงเป็นปุ่มที่ควบคุมเครื่องเสียงนะครับอยู่ด้านซ้ายมือหมดเลยนะครับด้านขวามือนี่จะเป็น Cruise Control มี Cruise Control มาให้ด้วยนะสำหรับรถคันนี้นะครับก็เรียกว่า จัดเต็มมาให้เลยนะครับ ด้านออปชันนะครับ มี voice control ให้ด้วยในการรับโทรศัพท์นะครับ แล้วก็วางโทรศัพท์ได้ ตรงนี้ค่อนข้างครบถ้วนนะครับ ผมว่าด้านหน้าเนี่ยนั่งสบายนะ พื้นที่ด้านหน้าเนี่ยนั่งค่อนข้างสบายนะครับ ไม่ได้เล็กเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพื้นที่ด้านหลังกันว่าจะเป็นยังไงครับสำหรับ Nissan NP 300 นะครับ นี่ นะขึ้นมาสบายนะครับ แล้วก็เรียกว่าพื้นที่ใช้สอยเนี่ยเยอะนะ legroom headroom สบายๆเลยเนื่องจากตัวรถมันเป็นรูปทรงกล่องอะสี่เหลี่ยม ก็พื้นที่ใช้สอยเยอะนะครับติอย่างเดียวสำหรับรุ่นนี้นะ ผมว่าเบาะเขาเตี้ยเขาทำเบาะเตี้ย อาจจะเป็นเพราะตั้งใจจะให้ headroom เหลือเยอะนะเนี่ยถ้าเราดูนะผมสูง 165 ก็จริงนะ แต่ว่าขาเวลานั่งเนี่ยค่อนข้างชันนอกจากต้องวางลาดยาว แต่ว่าเท้าก็มีที่สอดเข้าไปนะฮะคือพื้นที่ด้านหลังผมว่าพวกตระกูลเลโวหรือตระกูล D-Max จะดูกว้างขวางกว่านะครับแต่ที่ได้มาเป็นจุดพิเศษสำหรับคันนี้ก็คือตัวนี้เลยครับมีแอร์ด้านหลังให้นะ ถือว่าเอาใจคนนั่งหลังได้ดีทีเดียวเลยนะครับ มีแอร์ด้านหลังให้ ที่วางแก้วน้ำเนี่ยเนื่องจากรถคันนี้เนี่ยไม่มีที่เท้าแขนหลัง อันนี้ผมก็ถือว่าเป็นจุดด้อยเหมือนกันนะ ไม่มีที่เท้าแขนหลังเขาก็เลยต้องเอาที่วางแก้วน้ำเนี่ยวางให้ที่ตำแหน่งนี้นะครับ ก็เหมือนตั้งขึ้นมาลอยๆ ผมดูแล้วแบบไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ แต่ถ้าพูดถึงใช้งานได้ไหมใช้งานได้นะครับ เพียงแต่ว่าดูการนั่งนั่งก็อาจจะสบายน้อยหน่อยกว่าพวกตระกูลเจ้าของตลาดนะครับ แต่ว่าประโยชน์ใช้สอยอื่นๆเนี่ยก็มีมาให้ค่อนข้างครบสำหรับกระบะ4ประตูนะ ที่สำคัญนะครับด้านหลังตรงนี้สำหรับกระบะ4ประตูที่ผมชอบ present นะครับรถคันนี้ก็เช่นกันนะนี่สามารถพับเบาะเนี่ยขึ้นมาได้นะครับก็จะเพิ่มพื้นที่ใช้สอยในการวางของได้เพิ่มเติมอีกนะครับนอกจากกระบะด้านหลังที่ใช้ประโยชน์ได้เยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กัน เครื่องยนต์นะครับเป็นจุดที่ผมบอกว่ารอบที่แล้วผม present ผิดไปนะเนื่องจากรถเนี่ยถ้าเป็นกระบะ4ประตูเนี่ยนะครับต้องเป็นรุ่น VL เท่านั้นนะถึงจะได้เครื่องยนต์ที่เรียกว่า 2.5 ลิตร High Power นะแต่ว่าตัวนี้เป็นเครื่อง 2.5 ลิตร Mid Power ตัวนี้เป็นเครื่อง Common Rail เหมือนกันนะครับ บวกด้วยเทอร์โบแปรผัน 163 ม้าสำหรับรถไซส์นี้ถือว่าไม่น้อยนะครับ เพราะเทียบกับเจ้าตลาดอย่างเลโวเนี่ยมีมาให้แค่ 150 ม้าเอง ตัวนี้มี 163 ม้านะ เป็นเครื่อง Common Rail เหมือนกัน ประหยัดน้ำมันเหมือนกันนะครับ เครื่องอาจจะซีซีใหญ่กว่านิดหน่อย แต่ว่าผมเรื่องการประหยัดน้ำมันไม่ต้องห่วง และที่สำคัญนะนิสสันเนี่ยที่ได้ก็คือเรื่องของความทนทานของช่วงล่าง ซึ่งเป็นจุดขายของเขาอยู่แล้วนะครับนิสสันในช่วงล่างเนี่ยอันดับหนึ่งเลยนะครับก็เรียกว่าเวลาใช้ขนข้าวขนของนะ เดินทางไกลช่วงล่างตัวนี้ดีมากจริงๆนะครับขับทางไกลก็นิ่งเงียบนะครับอันนี้ถือว่าเป็นจุดขายของนิสสันเขาเลย สุดท้ายเดี๋ยวเรามาดูเรื่องราคากันดีกว่า ราคารถคันนี้นะครับถือว่าสุดคุ้มมากๆเลยนะครับถึงแม้นิสสันตอนนี้จะมี minor change นะของกระบะ NP 300 มาแล้วในปี 2020 นะแต่ว่าโฉมนี้ก็ยังถือว่าไม่ได้ตกรุ่นอะไรเลยทีเดียวเพราะชัสซีใช้ชัสซีเดียวกันนะครับแล้วก็ออปชั่นก็จัดเต็มอย่างที่ให้เห็นอย่างนี้นะครับราคาออกห้างรถคันนี้นะ 854,000 บาทนะครับก็ถือว่าลดราคาเกือบ 900,000 บาทนะ 850,000 เลยนะวันนี้เนี่ยรถผ่านไปเนี่ยประมาณสัก 5 ปีเหลือเท่าไหร่เรามาดูกันนะครับชมแรมนี่เลยครับ เหลืออยู่ 469,000 บาท แสดงว่าลดลงไปเนี่ยราคาหายไปร่วมเกือบ 400,000 แล้วนะครับ 300,000 ไปปลาย 400,000 แล้วคุ้มมากนะ คือเรียกว่ารถนะหายไปเกือบ 50% แล้วนะครับจากราคาที่เขามีมานะครับ ถ้าจะหารถกระบะใช้งานนะผมว่านิสสันเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีเลย เพราะเรื่องความทนทานความประหยัดน้ำมัน แล้วก็อะไหล่หาง่ายนะครับ ถูก maintenance ถูกนะครับ ถ้ากำลังหารถกระบะราคาประหยัดหน่อย budget ไม่สูงมากนะ 400,000 กว่าบาทได้รถอย่างนี้แล้ว และที่สำคัญนะครับรถคันนี้ฟรีดาวน์ได้เลยนะเพราะยอดจัดเต็มจริงๆนะปี 2017 เนี่ยนะครับเป็นตัวเลือกที่ดีมากคันหนึ่งนะครับสำหรับคนที่กำลังหารถใช้งานนะครับราคาประหยัดนิสสัน NP 300 คันนี้ไม่ควรพลาดนะครับก็รถสวยๆนะครับยังมีเข้ามาให้เลือกอีกเยอะเลยนะครับกระบะ4ประตูกระบะแคปโดยเฉพาะกระบะแคปเดือนนี้นะครับเรามีโปรโมชั่นพิเศษนะครับขับฟรี 60 วันให้ด้วยนะสำหรับกระบะแคปนะครับก็รีบเข้ามาเลือกที่โชว์รูม Exclusive Motor ของเรานะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับขอบคุณครับสวัสดีครับ